ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตองอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะตองจะมาบอกเรื่องจริง ยี่สิบ ข้อเกี่ยวกับเตรียมวิศวะมจพกันค่ะ เป็นเรื่องจริงที่น้องปวช ปีหนึ่งที่จะเข้ามาเรียนปีนี้ต้องรู้ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่พี่ที่เรียนอยู่หรือว่าพี่ที่จบไปแล้วก็คือผ่านประสบการณ์ตรงกันมาหมดแล้วนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะเรียกว่าเตรียมวิศวะมจพใช่ปะแต่ชื่อเต็มๆของโรงเรียนเนี้ยคือโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะที่นี่จะเปิดสอนทั้งหมดสามสาขาก็คือไฟฟ้าเครื่องกลแล้วก็โยธาเนาะเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะได้วุฒิเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชนั่นเองนะคะเราเป็นโรงเรียนสายอาชีพที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเราก็เลยได้ใส่ชุดมหาลัยกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะแต่มันก็จะมีข้อแตกต่างจากพี่ปอตรีนิดหน่อยนะคะโดยที่ผู้ชายเนี่ยจะมีปักคัตเตอร์สีแดงไว้ที่กระเป๋าเสื้อด้านซ้ายนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ต้องติดเข็มแล้วก็ติดกระดุมของมหาวิทยาลัยให้เรียบร้อยเนาะนอกจากเราจะได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วใช่ไหมคะชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอีกอย่างนึงเลยเนี่ยก็คือชุดปฏิบัติงานเอี้ยมหมีของเรานั่นเองเนาะเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของเราเลยล่ะค่ะ ที่นี่จะแบ่งสีเสื้อยืดตามชั้นปีนะคะโดยปีหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นสีฟ้าปีสองสีเทาแล้วก็ปีสามสีแดงนั่นเองเนาะเพื่อให้รู้ถึงความแตกต่างของแต่ละชั้นปีที่เรียนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเกี่ยวกับวิชาเรียนนั่นเองเนาะเราเป็นโรงเรียนสายอาชีพใช่ไหมคะเราก็เลยไม่มีเรียนชีวะเป็นสายวิศวะด้วยนะคะเราก็เลยได้เรียนแค่ฟิสิกส์กับเคมีนั่นเองเนาะได้เรียนพละแค่หนึ่งเทอมเท่านั้นนะคะเรียนทั้งหมดสามปีแต่เราเรียนพละแค่หนึ่งเทอมโดยแบ่งเป็น midterm กับ final นะคะวิชาสังคมกับวิชาภาษาไทยแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนวิชาละแค่สามเทอมเท่านั้นค่ะโดยแบ่งเป็นภาษาไทยสามเทอมแรกนะคะสังคมเนี่ยจะเรียนสามเทอมหลังนะเราไม่ต้องเจอกันตลอดสามปีที่เรียนนะคะทุกคนที่นี่นอกจากเราจะแบ่งสาขาเป็นสามสาขาแล้วใช่ไหมคะเรายังมีวิชาเฉพาะไม่ว่าจะเป็นวิชาทฤษฎีหรือว่าเป็นวิชาปฏิบัตินั่นเองเนาะวิชาเฉพาะของสาขานั้นๆเพื่อให้แตกต่างแล้วก็ได้เรียนเฉพาะจุดในที่ตัวเองเลือกค่ะ โดยปีสามสาขาเครื่องกลเนี่ยจะดีหน่อยนึงโดยที่จะได้เลือกเป็นเครื่องยนต์ตะไบหรือว่าช็อปเชื่อมก็คือสามารถเลือกลงวิชาปฏิบัติได้เนาะเนื่องจากเราเรียนสายวิศวะใช่ไหมคะเราจะต้องเรียนแต่ละวิชาเนี่ยอย่างน้อยสองชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาฟิสิกส์เนี่ยเจอกันไปเต็มๆเลยค่ะสามชั่วโมงและถ้าวันไหนเราลงปฏิบัตินะคะเราลงตั้งแต่เช้าเย็นๆลงตั้งแต่แปดโมงเย็นบ่ายสามโมงเย็นเลยนะคะก็คือ ราวๆ เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองเนาะ แต่บางทีก็ไม่ได้เลิกบ่ายสามแล้วค่ะ ก็สองทุ่มก็เคยมาแล้ว สามทุ่มก็เคยมาแล้วนะคะ แล้วแต่ช่วงนั้นว่าอาจารย์จะใจดีหรือเปล่า และเรื่องที่สำคัญของเราเลยก็คือ ข้อสอบที่นี่นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อสอบอัตนัย น้องๆม สาม ที่เข้ามานะคะ ก็ควรปรับตัวตรงนี้ให้ได้ให้ทันเนาะ เพื่อคะแนนดีๆนะคะ เพราะว่าข้อสอบที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้อสอบข้อเขียนทั้งหมด โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย เราเป็นข้อสอบข้อเขียนทั้งหมดไม่พอ ยังเป็นข้อสอบที่เป็นโจทย์ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนวิชาเคมีกับฟิสิกส์เนี่ยดีลงมาหน่อย โดยที่ว่าแบบมีโจทย์ภาษาอังกฤษแค่ สองถึงสาม ข้อ แต่ก็ยังเป็นข้อเขียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะคะ บางวิชาไม่มีสอบ midterm ค่ะ มีแต่สอบ final ก็คือสอบปลายภาคนั่นเองเนาะ เช่นของสาขาตองเนี่ยจะเป็นวิชาพื้นฐานองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ที่ได้สอบแค่ final นะคะ ที่นี่นะคะจะให้เกรดเป็น A ถึง F หรือ สี่ถึงศูนย์ นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าได้ศูนย์ก็คือ F นะคะ ก็คือเหมือนเทียบกับโรงเรียนทั่วไปเนาะ มหาลัยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะตัดเกรดอิงกลุ่ม โรงเรียนของเราที่ตั้งอยู่ในมหาลัยก็เลยได้ตัดเกรดอิงกลุ่มเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีบางวิชาวิชาปฏิบัติอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะมีการตัดเกรดอิงเกณฑ์บ้างเนาะ ซึ่งก็น้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ตัดเกรดอิงกลุ่มนั่นแหละ ที่สำคัญเลยนะคะ น้องๆที่เข้ามาเรียนเทอมหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องรักษาเกรดให้ได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ในปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ย คือ retire ออกทันทีเลยนะ ก็คือปีหนึ่งเทอมสองไม่ต้องมาเรียนแล้วนะคะ ออกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปถ้าได้ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ เนี่ย เขาจะเรียกว่าติดโปรนะคะ หรือว่าถ้าภาษาทางการเนี่ยก็คือติดวิทยาทันนั่นเองเนาะทุกคน ถ้าเราติดโปรแค่หนึ่งเทอมเนี่ยยังไม่เป็นไรค่ะ ยังเรียนต่อได้อยู่เนาะ แต่ถ้าเราติดโปรติดต่อกันสองเทอมก็คือโดนออกทันทีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นโปรโปรเทอมเว้นเทอมอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าติดต่อกันสองเทอมก็คือโดนออกนั่นเองจ้า เราเรียนหนักไม่พอนะคะ กิจกรรมของเรายังน้อยมากๆอีกด้วย ชีวิตช่างน่าเศร้าเหลือเกินทุกคน โดยกิจกรรมที่ตองเคยร่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือกิจกรรมกีฬาสีแล้วก็กิจกรรม Music in the Market นั่นเองนะคะ กิจกรรมกีฬาสีเนี่ยเพิ่งเคยจัดไปแค่ สอง ครั้งนะคะ ก็คือเมื่อปี ห้าแปด กับปี หกสอง นั่นเองเนาะ ก็คือ สี่ ปีจัด หนึ่ง ครั้งกันเลยทีเดียว แต่ปีต่อๆไปอาจจะจัดอีกเรื่อยๆก็ได้นะคะ เขาบอกเพราะเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยเนาะ อ่ะ ต่อไปกิจกรรม Music in the Market เนี่ยจัดต่อเนื่องมา สอง ปีแล้วค่ะ ก็คือปี หกหนึ่ง กับปี หกสอง นั่นเอง เป็นกิจกรรมที่ ให้ประกวดวงดนตรีใช่ไหมคะ แล้วก็มีการขายของที่ตลาดในโรงเรียนเตรียมนั่นเองเนาะ ก็คือฟังดนตรีไปแล้วก็เดินตลาดไปชิลๆค่ะ แต่ถึงกิจกรรมจะน้อยแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่มันสำคัญสำคัญนะคะ ก็คือเช่น กิจกรรมอบรมจริยธรรมที่เป็นกิจกรรมที่เราจัดให้น้องปีหนึ่งนะคะ ก่อนเปิดเทอม อย่าคิดว่าเป็นการสวดมนต์นะคะ เพราะว่าอบรมจริยธรรมใช่ปะแต่สวดมนต์ก็จริงค่ะ แต่เราสวดมนต์ประมาณ สามสิบ นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นให้น้องๆแบ่งสีนะคะ แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมตามฐานต่างๆ โดยมีพี่ปี สอง พี่ปี สาม เป็นพี่สตาฟคอยประจำจุดตามฐานต่างๆ ร่วมอยู่กับคุณครูค่ะ ส่วนพอเปิดเทอมมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจอกับกิจกรรมพิธีไหว้ครูนั่นเองเนาะเป็นกิจกรรมที่น้องปน้องปวชปีหนึ่งเนี่ยต้องเข้าร่วมทุกคนนะคะ แต่พี่ปีสองปีสามเนี่ยก็คือจะส่งตัวแทนมาเพื่อไหว้ที่ปรึกษานั่นเองเนาะ ต่อไปกิจกรรมกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่เราร่วมยินดีกับพี่ปีสามที่จบการศึกษาก็คือกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะคะ มีทั้งแบบเป็นทางการแล้วก็เป็นแบบพี่น้องเนาะถ้าแบบเป็นทางการก็จะมีการแบบบายสีอะไรพวกนี้บนหอประชุมนะคะ แต่แบบพี่น้องก็จะมาถ่ายรูปร่วมกันหน้าหน้าโรงเรียนเตรียมให้ของขวัญยินดีกับพี่ๆเขานะคะ โดยเด็กที่นี่ต้องทำซุ้มให้พี่กันเองนะทุกคน ไม่มีใครมาทำให้นะคะ เราต้องจัดเตรียมให้พี่ๆกันเองเนาะ แต่อย่าน้อยใจไปค่ะว่ากิจกรรมเราน้อยก็แสดงว่าต้องเวลาว่างเยอะแน่เลยมีเวลาไปเที่ยวแน่เลย ไม่จริงค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของโรงเรียนจะน้อย แต่เราก็ยังมีกิจกรรมภายในสาขานั้นๆนะคะ เช่นรูปนี้เป็นกิจกรรม C-Day ของสาขาโยธา แต่ละสาขาก็จะมีกิจกรรมของตัวเองภายในแยกออกไปอีกนะคะ แล้วเรายังต้องอ่านหนังสือล่วงหน้าอีกแบบเป็นเดือนๆที่แบบเพื่อรบกับข้อสอบอันยากมหาโหดค่ะทุกคน เราไม่มีทางว่างแน่นอน เพราะว่าเรายังมีงานอีกนะคะ งานเดี่ยวงานกลุ่มงานรายวันที่เราต้องส่งที่ไม่ใช่งานโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ก็คือแบบทั้งวันทั้งคืนอยู่กับงานจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่มีอะไรทำนะคะทุกคน อ่าน้องๆได้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกเครียดขึ้นไหม ไม่ต้องเครียดนะพี่บอกเพื่อจะให้แบบน้องๆเตรียมตัวมาเรียนเนาะ เพื่อจะได้เกรดดีๆกันทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดกันเนาะ ไปเจอกันตอนเปิดเทอมนะ บ๊ายบาย